ค่ายเพลงและเก้า จิรายุพูดแล้ว ดราม่าวีเสียงร้องเพี้ยนในงานเปิดซีเกม กลายเป็นประเด็นร้อนหลังจากการแสดงพิธีเปิดซีเกม 2025 เมื่อนักร้องสาววีวิโอเลตถูกชาวเน็ตจับสังเกตว่าเสียงร้องในไลฟ์เพี้ยนอย่างเห็นได้ชัด จนเจ้าตัวนะคะต้องออกมาชี้แจงผ่าน X ว่าเหตุการณ์นี้เป็นความผิดพลาดในการทำงานจริงๆ วีเผยว่าทีมงานแจ้งล่วงหน้าว่าการแสดงครั้งนี้จะเป็นลิปซิงค์ 100% ทั้งเธอ โต้ง และกอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่ โดยมีเหตุผลด้านเทคนิคเป็นหลักค่ะ เพราะฉะนั้นในหูฟังเธอจะไม่ได้ยินเสียงร้องสดตัวเองเลย ทำให้ระหว่างโชว์จริง วีเข้าใจว่ากำลังลิปซิงค์อยู่ และทำเต็มที่เพื่อให้ภาพออกมาดีที่สุด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีการเปิดไมค์สดเฉพาะในการถ่ายทอดสด โดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้า ขณะที่เสียงในหูของวีนั้นปิดอยู่ ทำให้ร้องไม่ตรงคีย์ แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ วีบอกว่ารู้สึกเสียใจมากและมองว่านี่กระทบต่อชื่อเสียง ศักดิ์ศรี และอาชีพของเธอ จึงขอใช้พื้นที่ปกป้องตัวเอง พร้อมย้ำว่าแทบไม่เคยลิปซิงค์ในชีวิตการเป็นศิลปิน ด้านกอล์ฟ Fucking Hero นะคะ ก็ได้ออกโรงชี้แจงกันว่า ทีมศิลปินได้รับ brief ให้ลิปซิงค์ทั้งหมด ทำให้ไมค์ถูกปิดในหูฟัง นักร้องจึงไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย ทั้งวีและโต้ง จนทำให้เสียงออกมาเพี้ยนเฉพาะในไลฟ์ ส่วนผู้ชมในสนามได้ยินเสียงปกติแบบลิปซิงค์ตามแผนเดิม กอล์ฟยอมรับว่าไม่รู้ว่าความผิดพลาดเกิดขึ้นจากจุดไหน แต่ขอให้แฟนๆอย่าไปโทษศิลปิน เพราะทุกคนตั้งใจเต็มที่ และในฐานะรุ่นพี่เขาขอโทษแทนศิลปินทั้งสองคน หากทำให้ผู้ชมผิดหวัง ล่าสุดนะคะ เก้า จิรายุก็ได้โพสต์แล้วนะคะ โดยการแชร์โพสต์ของวีและกอล์ฟพร้อมระบุข้อความเพิ่มเติมว่าพูดไม่ออกครับ ผิดหวังในการจัดการแบบสุดจะบรรยาย ทั้งที่ไม่ได้หวังไว้มากแล้วด้วยซ้ำ ต่อมานะคะ Universal Music Thailand แถลงการชี้แจงจากค่าย Universal Music Thailand ตามที่ได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการแสดงของศิลปิน ในพิธีเปิดการแข่งขันซีเกม 2025 เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2568 ณ ราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งมีผู้ชมบางส่วนนะคะ สังเกตว่าเสียงร้องของศิลปินมีความไม่สมบูรณ์ระหว่างการออกอากาศนั้น ทางต้นสังกัดนะคะในฐานะสังกัดของศิลปิน จากการตรวจสอบข้อมูลภายในอย่างละเอียด ขอชี้แจงว่าเหตุการณ์ดังกล่าว เกิดจากความผิดพลาดจากการประสานงานของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงาน ส่งผลให้การแสดงของศิลปินไม่เป็นไปตามที่มีการพูดคุยกันเบื้องต้น ทางค่ายและศิลปินนั้นรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ รวมถึงทุกกำลังใจจากแฟนเพลงที่มีให้กับศิลปินเสมอมา บริษัท Universal Music Thailand นะคะ ก็ได้ลงวันที่ไว้เป็นวันที่ 9 ธันวาคม 2568 ค่ะ ส่วนทางทีมงานผู้จัดนะคะ จะมี feedback กลับมาอย่างไรนั้นก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ